สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะพาทุกคนไปที่บ้าน อ่า อะไรเลยอะ ญาตินะคะ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ นะคะ ตามสไตล์ของศาสนาคริสต์นะคะ เราไปขึ้นบ้านใหม่ด้วยกันนะคะ ฝนก็กำลังตกนะคะ ตกแรงด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณสามีบอกว่า เธอปิดกระจกนะไม่ไม่เห็นนะคะโอเค อันนี้นะคะ ก็ขับรถประมาณอ่ายี่สิบนาทีได้นะคะ ใกล้จะถึงบ้านญาติเขาแล้วค่ะ แล้วเราจะไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ บ้านของญาติเขานะคะ
I can't hear you. What did you say?
อันนี้บ้านบ้านญาติเขา Be careful สมหัวป้องอ่ะ ตั้งหนัว
哦，哦，这差嘞，这包嘞。
สีชาตรงเก่าเนี่ยอ่ะ
这车公司主要来不能洗车子。
Hello. I go. Ê, you want go? Go. You want go? Go. Ừ. Ôi dùng lại nó còn tốt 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 tiêu khá. Ô, còn nó còn nó mà 这个 มันสวย โอ้ห้องใหญ่มาก Wow. Come on. Baby, come on. I don't know. Come on.
These socks are so dirty.
Who?
You chose these socks for me.
It's okay. Cannot get out no more.
That's good.
I want to stay in here.
Clean, empty, right? They don't have anything, right? It's so empty, right?
There's cookies.
Yeah.
Can I have one?
No, ปลาถังแก๊สง่ายมาก
Mom, I can swallow it.
So just uh, take out the meat or take out the juice and then take it and put it out.
What?
嗯，做 baby nhá.
I want.
You don't want it?
I can swallow. Swallow it. Mm.
เราไปดูอาหารดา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 อุตัวอุตัวงานสุดสอ <laughs> น่ากินมาก อาหารน่ากินมากๆกูต้องการไปอ่ะ นี่ ขนมทาง I know ทางฟงได้หรออ่ะ Dragon fruit kiwi นั้นมีลองแกนด้วยนะจ๊ะ กินนี้ โอ้ ติดมาก ติดไปติดไป ป้าค่ะ เอาติด ติดหมดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว Mình là cái mất là <laughs> cái này nó món lẩu sao? <laughs> Giờ sao bị bị nằm mòn? Cái này nhớ nó cho có.
Uh, I'm gonna die boredom.
Be careful, so bông à, so bông à. Ừ. Để để get ready, để để cho cái mù à, xong mua glass nó.
Are coming back?
Ừ. You come back.
Here?
Ừ.
Okay.
Ừ à.
Oh, more glass.
Ừ. โอ้โอ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาแบบไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืม subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆนะทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันโดยตลอดด้วยนะคะ ถึงแม้เราจะตอบช้าประการใดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อย่าปล่อยเวลาล่วงเลยไปนะคะ จงหาความสุขใส่ตัว จงทำในสิ่งที่เราอยากทำนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย